จากจังหวัดตราด เราจะไปยังท่าเรือ ที่จะไปเกาะกูดนะครับ ก็คือแหลมศอก ก่อนจะเข้าตัวจังหวัดตราด เราเห็นป้ายสีเขียวๆนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป ศูนย์การค้าชายแดนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นประเทศกัมพูชา ถ้าตรงไปเป็นเกาะกูดนะครับ เราจะตรงไป ไปเกาะกูดก็คือจะต้องไปลงเรือที่ท่าเรือ แหลมศอกนะครับ
จากตัวจังหวัดตราดไปถึงสะพานแหลมศอกก็เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ
ก็วิ่งเข้าสู่ในตัวจังหวัดเลยฮะ วิ่งผ่านโรงพยาบาลตราด ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือไปครับ เอาขับตรงไปเลยครับ
ผ่านตลาดสดเทศบาลตราดทางด้านซ้ายมือแล้วก็วิ่งตรงไปครับ วิ่งข้ามสะพานคลองบางพระนี้ไปครับ เมื่อก่อนเรียกว่าสะพานยาว ตอนหลังมีสะพานที่ยาวกว่าเกิดขึ้นมากมาย วิ่งผ่านปั๊มปตททางด้านซ้ายมือไปนะครับ บริเวณนี้เรียกว่าบ้านหนองเสม็ดครับ ทางขวามือเป็นโรงเรียนวัดหนองเสม็ดนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอแหลมงอบไปเกาะช้าง ไปเกาะกูดเลี้ยวซ้ายนะครับ
วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ทางขวาเป็นเทศบาลหนองเสม็ดทางซ้ายเป็นวัดโคกนะครับ เราวิ่งตรงไป ฝนก็ยังคงตกโปรยปลายมา เรื่อยๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อบตหนองคันทรงนะครับ บ้านหนองคันทรงตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ บ้านแหลมศอกอีกยี่สิบกิโลนะครับ ซ้ายมือเป็นจุดชมนกเหยี่ยวครับขวามือ วัดหนองคันทรงนะครับเลี้ยวเข้าไปซ้ายมือนะครับเป็นโรงเรียนวัดหนองคันทรง ซ้ายมือนะครับโรงเรียนวัดหนองคันทรงเราตรงไปครับ ตรงไปถึงบ้านล่างตรงนี้มีกุ้งแห้งป้าแจ๋วนะฮะ ทางขวามือเราตรงไปครับ ข้างหน้าเราเป็นสามแยกนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย ก็ไปบ้านแหลมหินบ้านท่าละแนะนะครับ เราต้องโค้งขวาไป ก็จะไปแหลมศอกไปทางนี้ครับโค้งขวาไป ขับตรงไปครับ ขับตรงไปครับ อ่าวใหญ่สิบกิโลแหลมศอกสิบเจ็ด ตรงนี้คือคลองนาเกลือครับ แต่คงจะทำเกลือไม่ได้แล้วเพราะฝนตกตลอดนะครับที่นี่ บริเวณนี้ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ อีกสิบแปดกิโลแหลมศอก บริเวณนี้ก็คือบ้านเปร็ดนะครับ บ้านเปร็ด ตรงนี้นะครับบ้านเปร็ดนอก ตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมือง พอถึงบ้านเปร็ดนอก ก็จะเริ่มเปลี่ยนจากทุ่งนา ก็จะ เป็นเห็นสวนมากขึ้นนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปก็เป็นบ้านเปร็ดในครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เราตรงไป แหลมศอกตรงไปตามทางหลัก จากบ้านเปร็ดนอกมาเราก็จะเห็นสวนนะครับ สองข้างทางจากทุ่งนาก็กลายเป็นสวน ก็มีสวนเงาะสวนทุเรียนมังคุด นะฮะที่เป็นหลักๆแล้วก็จะมีสวนยางบ้างอ่าสวนยางนะฮะวิ่งเข้าไปในสวนยางเลยออกทางซ้ายเป็นทุเรียนต้นเล็กๆเพิ่งปลูกนะครับ ทางขวาก็เป็นสวนเงาะสวนมังคุด วิ่งผ่านสวนไปเรื่อยๆฝนก็คงยงคงพรำๆไปตลอดทางครับ อ่าเขาบอกถนนทุเรียนตรงไปนะครับอีกห้ากิโลถึงถนนทุเรียน ซ้ายมือเป็นอบต.ห้วงน้ำขาว วัดห้วงน้ำขาวเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เขตนี้ก็เป็นเขตที่ปลูกผลไม้ได้งาม แล้วก็ออกลูกก่อนครับ อีกที่หนึ่งของจังหวัดตราดนะครับ ก็จะออกเร็วกว่าเพื่อนนะฮะ อาจจะเกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศขวามือก็เป็นสวนยางครับ อ๋อตรงนี้ก็คือบ้านเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นบ้านคันนา ชาวตำบลอ่าวใหญ่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำบลอ่าวใหญ่ครับ โรงเรียนบ้านอ่าวใหญ่ อยู่ทางซ้ายมือครับ ขับตรงไปครับ ทางขวามือทางซ้ายมือก็เป็นสวนทุเรียนครับ ทางซ้ายมือนี้เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวใหญ่ครับ อ่าเข้าสู่ บ้านอ่าวช่อครับ เข้าสู่เขตบ้านอ่าวช่อก็ยังเป็นสวนผลไม้เหมือนเดิมครับ โรงเรียนชุมชนวัดอ่าวช่อ จะอยู่ทางขวามือ วัดอ่าวช่อทางขวามือตรงโค้งนี่ครับ อีกสองกิโลถึงแหลมศอกครับ แหลมศอกตรงไปครับ ชมสวนทุเรียนมีเลี้ยวซ้ายอ่าตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะครับมากมายหลายแห่งหลายเจ้าเลยนะครับ ถึงแหลมศอกแล้วก็จะมีพวก ท่าเรือรีสอร์ททั้งคาเฟ่นะครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับแหลมศอก ถึงแล้วแหลมศอก ถึงแล้วครับแหลมศอกอ่าตรงนี้มีวงเวียนเล็กๆนะฮะ นี่นะครับ แหลมศอกผมจะวิ่งตรงขึ้นไปสะพานก่อน
สะพานแหลมศอกนี่ก็เป็นท่าเรือไปยังเกาะกูดนะครับ อ่าประตูสู่เกาะแก่ง
ผมจะขับรถไปบนสะพานนะครับ ไปที่ท่าลงเรือ ไปเกาะกูดเลยครับ ห้ามรถสิบล้อขึ้นสะพานนะครับ รถตู้ไปได้ อันนี้คือท่าเรือไปยังเกาะกูดครับ ผมจะพาไปยังถึงปลายสะพานเลยนะครับ ห้ามจอดนะครับวิ่งได้แต่ห้ามจอดตลอดแนวนะครับ เราไปยังปลายสะพานเลยนะครับ ฝนก็ ตกมาอีกแล้ว ปล่อยเม็ดมาอีกนะครับ นี่คือท่าเรือไปยังเกาะกูดนะครับ อ่าถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดเหมาะๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือเรือโดยสารที่ไปเกาะกูดนะครับ ก็ถึงท่าเรือลงเกาะกูดที่แหลมศอกแล้วนะครับ